โอ้โห อากาศ 28 องศาค่ะทุกคน ถ้าเรามาเที่ยวครั้งต่อไปเราจะได้รับส่วนลด 200 เยน อันนี้แบบว่ากิ่งก้านนี้แบบยาวมากสวยอลังการนะคะ อีกหนึ่งความสวยงามนะคะ ของดอกวิสทีเรียเวลามีลมพัดอะมันก็จะมีความฟรุ้งฟริ้งนะคะเนี่ยต้นนี้นะคะมีอายุราวๆ160 ปีนะคะ เป็นต้นที่แบบเก่าแก่ มากๆนะคะ นี่ต้นนี้ก็แบบว่าอลังการ เนี่ยนะคะ มีสองเวิ้งเชื่อมถึงกัน สวยเด้อ สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนดอกไม้นะคะสวนนี้มีชื่อว่าอาชิคางะ Flower Park นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดโทจิงินะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง Golden Week พอดี แล้วก็ครอบครัวเรามาเที่ยวเนาะอย่างที่สาวแซ่บบอกไปนะคะ สาวแซ่บก็เลยจะพาไปไหนดี ก็เลยอยากจะพามาดูสวนดอกไม้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดอกฟูจิเนี่ย หรือวิสทีเรียเนี่ยเขาบานแล้วหรือยัง และอลังการขนาดไหน คือสวนนี้เป็นสวนที่ห้ามพลาดเลย ถ้าใครมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เนื่องจากเราขับรถมาเนาะเนี่ยเขาก็จะมีที่จอดรถนะ ที่มันแบบกว้างมากเลยนะ แล้วเราก็จอดแล้วก็เดินมานะคะ ตอนนี้ที่จอดรถฟรี แต่ว่าช่วงที่เรามาชมเนี่ยมันเป็นช่วง Golden Week เนาะ ค่าเข้าอะค่ะ เขาก็จะ ราคาแรงนิดนึงนะ <laughs> แรงกว่าช่วงปกติทั่วๆไป ซึ่งค่าเข้าอะค่ะ เขาก็จะมีหลากหลายราคา ระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะมีร้านยาไตนะคะ ก็คล้ายๆสตรีทฟู้ดนะ แต่ราคาก็แรงอยู่นะ อย่างยากิโซบะนี้ก็แบบ 500 เยนนะคะ มีโปเต มี ถังหูลู่หรือเปล่านะ ก็เป็นแบบผลไม้ชุบน้ำตาลนะคะ ก็ราคา 500-600 เยนนะคะเบบี้คาสเตล่าก็ 300-500 เยน มีข้าวโพดด้วย ข้าวโพดฝักหนึ่ง600 เยนนะคะ ก็ราคาตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่เนื้อย่างก็ประมาณ 800 สมัยก่อนมันจะอยู่ที่ประมาณ 500-600 เยนนะคะ แต่เราก็เข้าใจเนาะ อันนี้ก็เป็น จิวเอ็นปังนะคะ เป็นขนมชีส เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำการซื้อตั๋วก่อนอย่างแรกนะคะ ซึ่งวันนี้นะ ที่เรามากันเป็นวันที่ 29 เมษายนนะคะ ค่าตั๋วผู้ใหญ่ 2,200 เยนนะคะ เด็ก 1,100 เยนค่ะ เดี๋ยวสาวแซ่บไปซื้อก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าเกตกันเลยนะคะ
左のゲートからお入りください。
ถ้าเรามีซื้อตั๋วจากร้านสะดวกซื้ออะค่ะ ก็เข้าช่องนั้น ใช่ แต่อันนี้เราตั๋วเป็น paper เนาะ เราก็เข้าช่องนี้ เดี๋ยวยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่นะคะ อาริงาโตโกไซมัส โอ้ยอันนี้เขาดีมากเลย เขาบอกว่าถ้าเรามาเที่ยวครั้งต่อไปเราจะได้รับส่วนลด 200 เยน เหมือนมาเที่ยวซ้ำ ต้องการให้มาเที่ยวซ้ำ ว้าวเปล่าว้าว อันนี้ก็เป็นจุดขาย soft cream Wisteria นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ใครมาแล้วก็แบบเหมือนอุปทานหมู่เนาะที่เราต้องรับประทาน วันนี้เรามานะ อากาศค่อนข้างอุ่นนะคะ โอ้โห อากาศ 28 องศาค่ะทุกคน กรุงเทพก็แค่เอื้อมมือ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในสวนอาชิคางะนะคะ Flower Park ที่อยู่ที่จังหวัดโทชิงินะคะ ก็เป็นช่วงที่ดอกเขาฟูบูมพอดีนะคะ และเขาก็ไม่ได้มีแค่ดอกฟูจิอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เขาก็มีดอกซูซูจิด้วย มีหลากหลายสายพันธุ์เลยทุกคน เขาบอกว่าที่เนี่ยมีประมาณ 350 สายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูด้านในกันนะ ความสวยงามนะคะของดอกฟูจิก็คือเขาจะห้อยย้อยนะคะเนี่ยเป็นแบบเหมือน เป็นพุ่มนะคะ เป็นพวง ต้นนี้คือใหญ่มากยาวมากนะคะ อลังการสุดๆเลย ต้นนี้คือสวยมากนะคะ อยู่ตรงบริเวณทางเข้านะคะ พอเข้ามาเราก็จะเจอกับซุ้มนี้ต้นนี้เลย อันนี้แบบว่ากิ่งก้านนี้แบบยาวมากสวยอลังการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นๆกัน ในมุมอื่นๆนะคะ เขาก็มีต้นฟูจินะ หลากหลายสีหลากหลายดีไซน์นะ เราก็เลือกได้ ข้อดีของฟูจิเนี่ยที่กิ่งก้านเขายาวขนาดนี้นะทุกคน เหมือนเป็นร่มอะค่ะ เหมือนเป็นหลังคาให้เรานะคะ รู้สึกร่มรื่นไปในตัวเลยนะคะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย นี่พอเราเดินออกมาด้านนอกนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบซุ้มๆนะ แล้วก็มีหลากหลายสี เราสามารถแบบไปถ่ายระยะประชิดได้นะคะ Wisteria ก็ชมได้แต่ห้ามจับนะคะ ดอกเหมือนพวงองุ่นเลยทุกคน นี่เราก็บันทึกภาพเป็นที่ระทึกกันนิดนึงนะคะ กับต้นสุดอลังการ โดยตากล้องเพียบลุงค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่งความสวยงามนะคะ ของดอกวิสทีเรียเวลามีลมพัดอะมันก็จะมีความฟุ้งฟริ้งนะคะเนี่ย ตัวกิ่งตัวก้านเขาที่ห้อยลงมาจากฟ้า มันก็จะแบบโยกไปโยกมาบางครั้งมันก็จะมีแบบกลีบดอกที่ปลิวเนี่ยนะมันก็จะปลิวเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆเห็นปะ มันปลิวแบบนี้เลยทุกคน
สวนอาชิคางะ ฟลาวเวอร์ พาร์ค ตั้งอยู่ในจังหวัดโทชิงิ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 1,000 ตารางเมตร เป็นสวนดอกไม้ที่เหมือนหลุดเข้าไปในดินแดนแห่งเวทมนต์ ที่เต็มไปด้วยดอกวิสทีเรีย หรือที่เราเรียกกันว่าดอกฟูจิ ที่สวยและใหญ่อลังการที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่จะมีต้นวิสทีเรียกว่า 350 ต้น และมีต้นที่เก่าแก่อายุ 160 ปีอีกด้วยนะคะ ซึ่งต้นวิสทีเรียนี้จะแผ่กิ่งก้านใหญ่อลังการมากๆเลย ที่สวนแห่งนี้นะคะ ก็มีชื่อเสียงในการชมดอกวิสทีเรียอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะ และเขาก็จะมีการจัดงานเป็นประจำทุกๆปีค่ะ สามารถชมได้ทั้งกลางวันและในยามค่ำคืนด้วย เพราะว่ามีไฟประดับวิบวับ ให้ชมความงามของดอกวิสทีเรียก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราสามารถนั่งรถไฟจากโตเกียวมาที่นี่ได้เลย โดยเพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟสายเรียวโมไลน์นะคะ ลงที่สถานีอาชิคางะ ฟลาวเวอร์ พาร์ค ก็จะถึงหน้าสวนเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ก็เป็นกำแพงต้นฟูจินะ ซึ่งตรงนี้เขายังไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะ ก็ถ้าใครมาหลังจากเรานะ จากสาวแซ่บเนี่ยก็คงจะได้ชมแบบสวยๆเลยนะคะ ก็ในยามค่ำคืนนะคะ เขาก็มีไฟประดับด้วยนะ นี้เรามาแบบเที่ยงนะ แดดเปรี้ยงป้างเลยร้อนไหมน้องเดียว ร้อนเนาะ เดี๋ยวเราไปหาที่ร่มๆยืนกันนะคะ เราก็เห็นดอกซูซูจินะคะ ที่บางดอกก็เริ่มเหี่ยวแล้วอันนี้ดอกอะไรอะซากุระหรอ ไม่น่าใช่
อลูมิไล
ดอกโอโอเทมาริ คือมันเป็นดอกพุ่มแบบกลม ดูเผินๆคล้ายดอกมะลิ แต่มันไม่ใช่ โอโอเทมารินะคะ
จะถึงวันแม่พอดีเลย
อันนี้เราก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะคะ ของต้นวิสทีเรีย เดี๋ยวต้นนี้เราไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็น Double Flower Wisteria นะคะ
Double flower 4
เป็นจุด C จุด C ก็คือ
หายากเพราะว่ามัน double มันออกคู่ ให้กลิ่นหอมที่หอมหอมหวน
อ๋อ อ่าฮะ เดี๋ยวไปดูซิจะได้กลิ่นไหมนะ จะได้กลิ่นไหม อันนี้เริ่มเหี่ยวแล้วนะ นี่เริ่มเหี่ยวแล้ว
คนละพันกับเมื่อกี้นะ เนี่ยมันเป็นกลีบซ้อนเห็นปะเขาเรียก double flower
อ๋อ
เมื่อกี้มันจะกลีบเดียว
อ๋อ
อันนี้มันกลีบมันจะหนาขึ้น กลายเป็นเหมือนเยบีล่าเหมือนพวก
แล้ว
นี่นะครับเป็น double flower นะ กลีบมันจะซ้อนหลาย layer ครับมันจะดูเป็นกลมๆหน่อยเมื่อกี้ดอกเป็นดอกใบเดียวเป็นดอกชั้นเดียว
เหมือนมันสั้นกว่าอันเมื่อกี้นะ
ใช่จะเหมือนองุ่นเนี่ยเหมือนพวงองุ่นนะ มันจะไม่ยาวมากครับโอเคอันนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องแวะมานะครับ อันนี้เป็นเขาพูดถึงว่าความน่ามหัศจรรย์ของต้น Great Wisteria นะครับ ก็คือในปี 1991 เนี่ย ต้น Wisteria มัน มีแผ่ปกคลุม กว่า 600 square meter นะ ที่เป็นต้นที่เก่าแก่กว่า 130 ปีนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีตัว body นะ
อืม
ใหญ่ถึง 3.6 เมตรเลยนะ ก็ต้องย้ายจากเมืองนะแต่ว่าไม่มีใครย้ายสำเร็จเลยนะ
อืม
ก็หลังจากปี 1994 ก็มีการจะเริ่มโปรเจกต์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตัว body มันเริ่มแบบ อ่อนนุ่มนะแล้วก็ แตกนิดหน่อยแล้วก็ มันเคลื่อนย้ายยากนะแต่ไปที่1996สุดท้ายนะ ก็ใช้คนกว่า 2,000 คนทั้งผู้ชายผู้หญิงมาช่วยกันสำเร็จนะครับก็เป็นการทำย้ายได้สำเร็จครั้งแรกนะครับ ในการย้ายต้นขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ
ปัจจุบันก็160ปีไหม
ใช่160 ปีแล้วตอนนี้ที่เขา พูดถึงนี่เมื่อ1991 ตอนนี้ก็2024แล้วนะ เนี่ยเขามีการขนย้ายเห็นไหมขึ้นรถไปนะ นี่600 square meter
ตอนนี้เราก็มาถึงยังไฮไลท์นะคะของต้นวิสทีเรียนะคะก็ต้นนี้นะคะมีอายุราวๆ160 ปีนะคะเป็นต้นที่แบบเก่าแก่ มากๆนะคะ แล้วก็นี่ดูแฟนคลับเยอะแยะมากมายนะคะ เขาจะมีความฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอ่ะทุกคน เนี่ยนะแล้วก็คนเยอะมากเลย โอ้ยสวย โอ้และอันนี้นะคะต้นเก่าแก่ของเขาเนี่ยก็มี connect กันนะ ไม่ได้มีแค่เวิ้งเดียวนะทุกคนเนี่ยเขาเวิ้งต้นปลูกคู่กันนะมันก็เลยทำให้ตรงนี้แบบ อลังการงานสร้างมากๆนะคะ นี่ต้นนี้ก็แบบว่าอลังการ เนี่ยนะคะมีสองเวิ้งเชื่อมถึงกัน สวยเด้อ มันเป็นสองต้นน่ะแล้วกิ่งมันก็เชื่อมกันแล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็นอุโมงค์ไปโดยปริยาย สวยเนาะ
ดอกวิสทีเรียหรือดอกฟูจิถือว่าเป็นดอกไม้มงคลค่ะ เพราะมีความหมายที่สื่อถึงความโชคดี ความใจดีและชีวิตที่ยืนยาว โดยมีการบอกเล่ากันว่ากลิ่นหอมของดอกฟูจิเนี่ยจะนำพามาซึ่งความโชคดี และจะช่วยขับไล่เหล่าวิญญาณชั่วร้ายที่เป็นอันตรายต่อผู้คนให้ออกไปได้ ด้วยความเชื่อนี้เลยทำให้อนิเมะบางเรื่องมีการนำแนวคิดนี้ไปใช้ในการ์ตูนของตัวเองอย่างเรื่องดาบพิฆาตอสูรเป็นต้น
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์นะคะ ก็เป็น จุด Wisteria โค้งนะคะ แต่ก่อนตรงนี้เหมือนมันจะเป็นดอกสีชมพูเลยอะทุกคน แต่ว่าตรงนี้สีขาว ก็มีที่นั่งด้านล่างนะคะ ให้พักผ่อนหย่อนใจชมดอกไม้ ด้านเบื้องหน้าก็มีคลองเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นดอกไอริสนะ เราก็มานั่งชิลๆตรงนี้ได้ ถึงแดดภายนอกจะร้อนแต่ตรงนี้เย็นนะ เพราะว่ามีลมโกรก สวยงามมากๆ ตรงนี้ก็เป็นเวิร์กที่จำหน่ายไม้ดอกนะคะ ซึ่งก็มีทุกๆปีเนาะ เราก็มาดูว่าเขาขายอะไรบ้างนะ อันนี้ดอกชื่อว่า lemon slice สีเหลืองเหมือนเลมอนนะ
ครั้งก่อนอ่ะเรามาเราก็คิดว่าเราอยากได้แต่เราไม่มีที่ปลูกนะ
เพราะ
แต่รอบเนี้ยเรามาในฐานะมีที่ปลูกแล้ว
มีที่ปลูกแล้วแล้วก็มาช้อปปิ้งนะ อันนี้น่าจะลาเวนเดอร์ เขามีบริการส่งในประเทศญี่ปุ่นนะพี่โอ๊ค
บอนไซ ต้นมะกรูดอ่ะ
ต้นมะกรูด
นี่นะครับเป็นบอนไซนะเหมือนต้นมะกรูดเลยนะมี รากค้ำยันมาต่างหากด้วยนะตลกดี ตัวหยดน้ำก็มานะครับ
こちらのレジは現金専用レジです。
นี่เป็นพวก
クレジットカードや交通系マネーをご利用のお客様、
แคคตัส โอ้ยนี่โมมิจิ
また商品の配送をご希望のお客様は建物内にございます
น่ารักทีเดียวนะครับ เห็นหลายคนบอกว่าโมมิจิ
花売り場専用レジをご利用くださいませ。
บอนไซซื้อที่ไหนนะอย่างนี้ก็มีขายนะครับ ตามงานเทศ กาลเลยนะ
Cash only register. If you wish to pay by credit card or use delivery,
อัน นี้ต้นเล็กมากเลยอ่ะน่ารักมาก
please pay at the register in a shop. こちらのレジは現金専用レジです。
อันนี้สวยมากเลยนะครับ
クレジットカードや交通系マネーをご利用の
น่าจะเป็นโมมิจินะ
また、商品の配送をご希望のお客様は
33,000นะ แพงมากเลย
建物内にございます。花売り場専用レジをご利用くださいませ。 Cash only register. If you wish to pay by credit card or use delivery, please pay at the register.
นี่พวกโมมิจิหมดเลย นะครับ
มักจะมีขนมของฝากไปฝากเพื่อน ฝากญาติ ฝากคนที่ทำงานนะคะ แล้วก็แพ็กเกจขนมต่างๆนี้แบบว่าสวยตรึงใจมาก ควรค่ากับการซื้อนะคะ อันนี้เขาก็เอาสีธีมของดอกฟูจินะ มาทำเป็นขนมคุกกี้นะ ทำเป็นแพคเกจจิ้งสวยงาม ช่างสรรหาไอเดียมากๆเลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ขายของฝากนะครับของที่ระลึก คนแน่นเลยนะ บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็แวะมาซื้อขนมของฝากได้ที่อาคารด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีดอกไม้ที่บอกว่าทำมาจากดอกไม้กลิ่นอะไรนะครับ เต็มเลย อันนี้เป็นพวกชีสเค้ก แท่งนะครับ melting chocolate ก็มีนะ หมีน่ารักเชียว โอ้ อันนี้น่ากินมากเลย โอเคถ้าด้านนอกนะครับก็เป็นจุดจอดรถนะทางออกนะครับ ก็น่าจะ มีอ๋อนี่เป็นขนมโดรายากินะของโดราเอมอนนะครับ อันนี้เป็นโซนเกี่ยวกับกลิ่นหอมนะ กลิ่นวิสทีเรียต่างๆธูปหอม อันนี้เป็นทางออกแล้วนะครับถ้าออกไปแล้วก็เข้าไม่ได้นะ บาร์คูเฮนนะ ป๊อปคอร์นก็มี นี่นะครับบรรยากาศภายในนะเขาก็ทำสวยดีนะครับมีแสงลงมาสีม่วงอ่อนๆนะ ด้านหน้าที่เป็นอาคารนะครับก็จะมี soft cream ขายเป็นรสชาติ Wisteria นะครับ แล้วก็มี snack ต่างๆนะราเมงก็มี ตรงนี้เขาก็ตกแต่งดอกไม้ใต้ต้นได้สวยมากเลยนะครับ
soft cream ไหมพี่โอ๊ค
ไม่เอาดีกว่า เราไม่ใช่สาย soft cream นะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ลองให้ชมนะให้ชิมให้ดูนะครับ
ลองให้ชม
สาวแซ่บไม่กินเหรอ
ไม่เอาน้ำมูกย้อย
ไม่กินนะ โอเค ตอนนี้สาวแซ่บน้ำมูกย้อยนิดหน่อย ก็เลย รับหน้าที่แทนนะครับอ๋อตรงนี้เป็นซุ้มดอกไม้นะ ที่เขาประดับไว้สวยมากเลยนะครับ อ๋อนี่มีบริการถ่ายรูปด้วยใบละ 1,400 นะ กันไว้ไม่ให้ใครเข้าเลยโอ้ตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้ก็ทำเป็นสวนคล้ายๆสวนอังกฤษนะ
นี่มันเหมือนเป็นต้นอ่อนเนาะ ต้นยังไม่ค่อยโต
เนี่ยนะครับคล้ายๆสวนอังกฤษนะ สวนฝรั่งเศสนะครับ มีต้นโกเคลสอันนี้ไม่ใช่นะแต่คล้ายๆ เหมือนเป็นสนชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ดอกอะไรเฟื่องฟ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
เหมือนเลยนะ จริงๆ บนเนินเขาก็มีสวนดอกไม้ที่เขาทำไว้เหมือนกันนะ เขาพยายามจะปลูกไอ้ตัว Wisteria เกาะไปกับกรงด้วยนะ
เพิ่งเริ่มเลื้อย
นี่สวยมากเลยนะครับ ใครที่เป็นสายดอกไม้ห้ามพลาดเลย
สมแล้วที่เขาบอกว่า350ชนิดป่ะ
เยอะมาก
พูดซ้ำ
นี่นะครับสมกับความที่มีสายพันธุ์เยอะถึง350สายพันธุ์เลยนะ อ๋อนี่มีซุ้ม เราก็ไม่แน่ใจเรื่องสายพันธุ์นะไม่รู้เรียกว่าชื่ออะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ แนะกันมาหน่อยนะครับใต้คอมเมนต์ นี่นะดอกมันแน่นมากเลยนะ มันวางตัวเหมือนเป็นเนินเขาเลยนะครับ พีระมิดเลยนะ โอ้นี่ต้นเล็กๆก็สวยนะเนี่ย ปลูกที่บ้านได้นะอย่างนี้นะคะใครมีที่นะ size mini อันนี้น่าจะเป็นลาเวนเดอร์ คล้ายๆนะครับ เราก็เดินกลับมาที่เป็นโซนของ เหมือนเป็น half เป็น half circle theater นะ amphitheater เหมือนกับเป็นการแสดงตรงนี้ได้นะ อันนี้เป็นต้น olive ก็ตามกระแสนะ นี่นะครับบนเนิน ก็จริงๆเคยพาครอบครัวของอบลุงมาเที่ยวทีแล้วนะเมื่อนานมาแล้วนะครับตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ทำช่องนะ เคยเดินกันมาทีนะ อันนี้ก็เป็นสวน ที่มีขายของที่ระลึกนะโอ้โหขนาดร่มยังเป็นสี ม่วงเลยนะครับ ก็ร้านเดิมนะครับ Wisteria Story ขาย story ของ Wisteria โอ้อันนี้ดอกป๊อปปี้ด้วยป่ะ เหมือนเลยนะครับ สีมันสดมากเลย คนวันนี้คนเยอะมากเลยครับเป็นช่วง peak ของ Wisteria เลยนะ เต้นด้วยนะ เต้นเก่งเลยนะ
ซุ้มขาวเดินไปยังเราอ่ะ
ยัง
ไปซุ้มขาว
แล้วไฮไลท์อันก็คือ อุโมงค์ซุ้ม Wisteria สีขาวนะ
ใช่ Iceland poppy
อ๋อ Iceland poppy อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับของที่นี่ที่ห้ามพลาดก็คือเดินผ่านซุ้ม Wisteria สีขาว
ตอนนี้นะคะเราก็เดินอยู่บริเวณอุโมงค์วิสทีเรียสีขาวนะคะ ที่มีความยาว 80 เมตรนะ ก็เป็นดอกวิสทีเรีย ที่สวยงามมาก เขาจะมีความฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะทุกคนแต่ถ่ายรูปยากนิดนึงเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะคะ เราอาจจะต้องหาจังหวะดีๆนะ เนี่ยนะคะ ยาว 80 เมตร เดินตอนกลางวันนี้แบบว่าชิลๆสบายๆแถมระหว่างทางนะ แวะถ่ายรูปได้ด้วย มีมุมซ้ายมุมขวานะคะ นี่ให้เราแบบถ่ายออกไปยังมุมด้านนอกก็สวยดีเหมือนกันนะ แล้วตอนกลางคืนเขาก็มีไฟประดับด้วยนะคะ นี่ก็อุโมงค์ยาวๆเลยนะคะ มันก็จะมีบางจุดที่แบบ บางจุดว่างที่เราถ่ายรูปได้ บางจุดก็แบบคนแน่นๆนะคะ เขาก็ปลูกกันเก่งมากเลยเนาะ และอากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะ นี่ยังไม่เข้าสู่เดือนพฤษภาคม แต่ตรงอุโมงค์ขาวเนี้ยนะคะ สาวแซ่บเชื่อว่า ต้นพฤษภาก็ยังได้ชมนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆมาเที่ยว ที่ญี่ปุ่นนะคะ ช่วงพฤษภาคมก็แวะมาเที่ยวกันได้ค่ะ ฮุเล่ออกมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกเวิร์งที่สวยมากนะคะ เขามีการจัดดอกไม้แบบแบ่งธีมสีนะ เวิร์งธีมขาวกับเวิร์งธีมสีเหลืองนะคะ อันนี้ธีมสีขาวนะคะ นี่เจ้าหน้าที่ก็กำลังตัดแต่งกิ่งกันนะ อ๋อ นี่วิธีการก็คือเขาก็ตัดกิ่งที่แบบดอกมันไม่สวยออกนะ ให้เหลือไว้แต่ดอกที่สวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณกำแพง ดอกวิสทีเรียสีม่วงนะคะ ที่อยู่หน้าบึงน้ำนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่สวยงามมากๆนะคะ เขาก็มีชื่อว่า สกรีนสีม่วงนะคะ ก็จะชมได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษาจนถึง ช่วง ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ตรงนี้แบบสวยมากทุกคน อันนี้เราก็มาเดินอยู่บริเวณด้านหลังของกำแพงฟูจินะ <laughs> ไม่ใช่กำแพงหิมะนะ อันนี้เป็นกำแพงดอกฟูจิสีขาวนะ ด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะ แต่แบบใบเขางอกแล้วนะทุกคน คือต้อง ให้ความยกยอดความดีให้กับดีไซเนอร์ดอกไม้ของสวนนี้นะ
เขาต้องดัดให้กิ่งเข้าไปในท่อด้วย
ใช่ ไม่แล้วแบบกิ่งมันตั้งตรงขึ้นอะแนวตั้งอะ
อืมเขาต้องใช้อะไร
ส่วนใหญ่ ใช่ส่วนใหญ่กิ่งมันจะแบบว่าไปซ้ายไปขวาใช่ไหมอันนี้คือแบบเขาดัดให้มันตรงอะ
ผูกไว้
เจ๋งมากเลย คนญี่ปุ่นยังบอกเลยโอ้มันสุดยอดไปเลยมันยอดเยี่ยมไปเลย อ๋อส่วนเนี้ยเอื้อเฟื้อต่อผู้ที่ใช้รถเข็นนะคะเพราะว่ามันจะมีเส้นทางที่ เราเข็นรถไปได้เราจะเห็นแบบผู้เฒ่าผู้แก่มาเยอะมากเลยนะเด็กเล็กเด็กอะไรก็มานะ ระหว่างทางก็มีดอกซูซูจิสวยงามนะคะนี่ ซ้ายและขวาหลากหลายสายพันธุ์ เป็นโลกของคนรักดอกไม้ที่แท้ทรูเลยนะเนี่ย แต่คนเยอะมาก <laughs> ดูประชากร แต่พอไปอยู่ใต้ล่างนั้นแล้วอะมันเย็นมากเลยนะ แบบมีลมอ่อนๆเนาะ ดอกนี้แปลกอะไม่เคยเห็นเลย ซึบากิ ว้าวตรงนี้ก็สวยค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ